โย ใช่โย ใช่โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
รวยไม่รวย
รวย รวย
รวยไม่รวย
รวย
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 รวยเท่าไหร่
พันล้าน
รวยเท่าไหร่
หมื่นล้าน
อ่าสาธุสาธุสาธุเป็นที่เรียบร้อยครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
อันนี้ก็บรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้นะ
เดี๋ยวก็แห้งแห้งอยู่เลย
อ่านี่พระบรมสารีริกธาตุนะครับ สาธุ สาธุ สา สาธุ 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 สา สาธุ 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 สา
ตั้งเลยพี่วิเชียร
ธุ จับอประคอง สาธุ ในบรรยากาศ
เออ มืออื่นต้องเฮ็ดผู้ใดขึ้นมาแล้วลงบ่ได้มันบ่มีใบซื้อทาง พี่วิเชียรได้ไปไหนไหมวันนี้หลังจากนี้เสร็จ
จะตัดผมให้ไง
ตัดผมให้
เด็ก
ตัวนี้ยกให้พี่วิเชียร ข้างบนกับ ตาขุน กับบักเสียง
ๆเออ
เรื่องไอ้โต๊ะ เรื่องโต๊ะที่จะมาจัด
อ่ะ
ของไหว้พรุ่งนี้ ถ้าไม่มีเราก็ต้องได้เป็นเช่าวัดแล้วเนาะ
เหรอ
เออเพราะว่ามันเยอะนะพรุ่งนี้คิดว่า
ก็ลองบอกว่าเช่าวัดก็ได้ แต่ว่ารถใหญ่อะรถเรามีไหม
มีรถกระบะเรามี
เออ
กระบะหลังคา
โอ้ภาพสวยภาพสวย
ไม่งั้น
ปูภาพสวยมากภาพสวยภาพสวยภาพสวย บอสขึ้นมาใช่ไหม สาธุ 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 สา สาธุเออเข้ากล้องสา สาธุ สา สาธุ โอ้ยนางฟ้า สาธุ เนาะ สาธุ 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 เทพบุตรเทพธิดา สาธุ สาธุ สาธุ
ต้องมัดเตี้ยห้อยไว้ห้อยไว้ โอเค
มาเป็นเป็นองค์มาเลย
เออ เตี้ยเตี้ยถ้าเปลี่ยนมาไปเป็นโดมได้ไหม ไปคล้องข้างบนโดมได้ไหม
เออถ้าบนโดมนี่ลมเอาไปแล้ว
ก็ชั่วคราว
ชั่วคราวก็ก็ไม่ได้
อ่าเอาภาพสวย
เราไม่รู้ว่าลมมาเปล่า
อ่า เตี้ยเอางั้นเอาสองต้น เอาสองต้นพอ มันใหญ่ไป อ่า เอาเอาหันไปทางโน้นดิ หันไปทางที่เขา
ทางเนี้ยทิศเหนือถูกแล้ว
อ่า อีกเส้นหนึ่ง
อันนั้นไปตะวันตกแล้ว
ฮะ
อันนั้นไปตะวันตกแล้ว
ทางนี้นะ
หันต้องหันมาหาเราเนี่ยร่องเนี้ย
เออ
เนี่ย
คุณคุณเอาเนี่ยเอาเอาเนี่ยเอามาเข้าช่องเนี้ยเออช่องแกนั่นแหละ เอาอีกข้างนึงไปไหนอ่ะ เออ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ อีกข้างนึงอ่ะอีกข้างนึง
เออ ใช่เลย ใช่ นั่นแหละ เพราะอะไร เพราะพวกเราคือหัวใจดวงเดียวกัน ที่ชื่อว่า คนไหนตอบไม่ได้นะปู่จะสาปให้เป็น
ไดมอนด์
ไดมอนด์
<laughs> เออเย็นสบายเนาะ เออเย็นสบายเลย เออ
ขึ้นขึ้นไปได้เป็นบางส่วน
ฮะ
ให้ให้เดินขึ้นไปได้
ขึ้นได้เหรอ เดินได้ไหม
ก่อนเลยดอกไม้เข้าไปได้ไหมไอ้เดี๋ยวพี่จัมโบ้ไปก่อนแล้วเราหยุดที่
ไป
โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เดินขึ้นได้นะบันไดฝั่งนู้น
เดินเดินตัดแถวด้าน
ดอกไม้ดอกไม้ได้ดอกไม้ได้
แถวใหม่
อ่ะดอกไม้ไปอันนึง
ครับ อ่ะ
มาเดี๋ยวถือไว้ให้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่ะ
เอามีบันไดขึ้นตรงไหนอ่ะ
ขอแบ่งจากอันนี้ด้วย
บันไดขึ้นตรงไหนหนูรู้ปะ
เดี๋ยวเขาขึ้นด้านนู้น
ด้านหลังเหรอ ไม่เคยเห็น
มีดิบันไดตรงสระ ขึ้นได้ ขึ้นไปตรงเนี้ย
เฮ้ยข้างล่างเราขึ้นไปถึงไม่ถึง
เลี้ยวไปถึงถึงข้างห้องบอสไง
<laughs> อ๋อเหรอ
ห้องบอส ข้างห้องบอสอ่ะเข้าไปเลยถึง
เออ
ขึ้นไปสระห้องข้างห้องบอสมันจะมีบันไดด้านข้าง ประตูตรงห้องบอสอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมารับ
ไม่มีใครรู้เลย
มารับเดี๋ยวค่อยมารับ
<laughs>
เออห้องบอสไงห้องบอสเข้านี้เราเลี้ยวซ้ายไปริมสระน้ำใช่ริมสระน้ำแล้วก็ขึ้นไปมันจะทะลุสระน้ำ
ริมสระน้ำ อาจารย์กิตพาขึ้นบันได ไปถูกเปล่า <laughs> อาจารย์กิตยังไม่รู้เลย
รู้มีข้างห้องบอสอ่ะเลี้ยวซ้ายออกไปริมสระน้ำ
มาค่ะคุณแจง มามามาเข้ามาเลยค่ะ
อ่ะ
ไม่พอเดี๋ยวไปใหม่ได้
โอ้โหนี่นางเรา มาเต็มที่เลย เอาได้ โอ้โห ผ่าน
ไม่ร้องไม่ร้อง
ตะเทวรา
เนี่ยพญานาค
สัพเพปรัตนานิปัสสันตุมาจิติปาปะกาหา
โอ้นี่มีหางด้วย มีหางนี่ มีหัว
อัปปมาโน
แปลร่างแล้ว
พุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ
อ่าในบรรยากาศข้างล่างนะฮะ
อัปปมานะวันตานิสิริงสปานิอาหิวิจิกาสัตปฏิอุณนานาคีสรภูโกสิตากตเมราคากตเมปริตาปฏิกมันโตโทตานิโสหังนะโมภะคะวะโต
โอ้
นะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง ด้วยอำนาจพระรัตนตรัย ข้าพเจ้า ตามองค์อินและหาผู้นำสารสื่อเทวดา ซึ่งมีความเชื่อมีความศรัทธาในทิพภาวะ
ได้ยัง
และบุญบารมีแห่ง นอง
ขอให้เงินไหลนอง
ขอให้ทองไหลมา
ขอให้ทองไหลมา
ทั้งสี่สาย
ทั้งสี่สาย
เนืองนอง
เนืองนอง
กองเต็มบ้านเต็มเมือง
กองเต็มบ้านเต็มเมือง
ด้วยเถิด
เถิด
นะพระยาคา
นะพระเจ้าค่ะ
ขอเชิญสาธุชนทุกท่านและ อัญเชิญสายพยานพญานาคราชทุกเหล่าตระกูลรวมแส่ซอสา
ครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์ทรงกลดนะครับที่ขนาดแม่แนวของเรานะครับ
ในดวงตา ของข้าพระพุทธเจ้า
โอ้สวยมากๆ
ข้าพระพุทธเจ้า
จริงเลยนะครับนี่นักรหัสของเรานะฮะ
จะขอไหว้วอน
อ่า
เทพเจ้า
โอ้องค์ใหญ่มากนะครับ
นาคาสัมมาทิฏฐิ ขอจงมา อยู่ในหูของข้าพระพุทธเจ้า
พระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ
ข้าพเจ้า จะขอไหว้วอน เทพเจ้า นาคาสัมมาทิฏฐิ ขอจงลงมา อยู่ในปากของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จะขอไหว้วอน เทพเจ้า นาคาสัมมาทิฏฐิ
อ่าโอเคโอ้โหนะครับมามามาเสมามาเร็ว
ลงมาอยู่ที่แขนและขา
เสมา เสมามาอยู่ข้างหลังนี่มาอยู่ข้างหลังเร็วอ๋อ
ของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า
เร็ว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 
จะขอไหว้วอน
อ๋อเสมาเอามา
เทพเจ้า
เสมาเข้ามาอ่า
นาคาสัมมาทิฏฐิ
นาคาสัมมาทิฏฐิ อ่าโอเค
ลงมาอยู่ที่ปลายลิ้น
ไปลิ้นโอเค
ของข้าพระพุทธเจ้า หากข้าพระพุทธเจ้า จะทำการสิ่งใดแล้ว
ตอนนี้มุมนี้ดี
ขอให้ได้
ขอให้ได้
รับผลสำเร็จ
รับผลสำเร็จ
เหนือความคาดหมาย
เหนือความคาดหมาย
ทุกประการ
ทุกประการ
ของข้าพุทธเจ้า
อ่าอันนี้
ข้าพุทธเจ้า